อืม ขั่วจนน้ำมันแห้งแล้วเนาะแม่
แม่น น้ำแห้งก็ข้นคอรอมันจั่งหอม
อ่า เอารอไปเรื่อยๆครับรอก่อนรอก่อนนี่ปิดแก๊สเรียบร้อยเดี๋ยวไปกินข้าวกันเอาเอามันจีเหี่ยมันนี่หอดหม่องวะเหรอ
เอาถ้วยออกมานำ
มันนี่หอดหม่องวะเหรอ
ถ้วยมานำใบหนึ่งกับจาน
หมดแล้วอีก อืม อืม
น่ากินอะ
มึงเออ ปึ๊บปีนยางจวดเลยวะ อืม ครับ สวัสดีครับพ้อกับผมคือเก่าอ้ายเซียงบ้านนา Channel ขี่รอให้ทุกของแซ่บครับมื้อนี้พ้อกันในครัวเหมือนเดิมนี่ผมไปเก็บผักมาหั่น ผักใส่มาเบิ่งว่าสิเฮ็ดหยังกิน มันมีเมนูพิเศษครับ นี่ครับมาเบิ่ง นี่เอามีหนูฤดูกาลนี้ครับฤดูกาลหาหนูกินหนูเอามันก็มีเกินโต <laughs> อีแม่ อีแม่อ้อมไปเกินโตแล้ว จงไว้นี่ผักใส่ขมๆเนี่ยผักซีลาวครับ เอามาอ่อมหนูกันมาครับมาเฮ็ด ผักเจียบเลย แม่ที่เฮ็ดนวดเนี่ย ขากันเปื้อนอยู่ใจวะ อย่างเปื้อนเลยเนี่ย
เปลี่ยนคักๆอะไรมันจะยาก
ครับแม่ โอ้ยหนู อ้วนครับวะ เนื้ออะไร ไหว ต่อละครั้ง เบิ่งไกลๆ นี่เป็นตอนโคโลเคดิ โอ้เสียเปรียบเล คุณแม่เด็ดผักไว้ ผักใส่โอ้ยอย่างงาม บัดยุบลงถึงน้ำยุบลงเลยเอาเนี่ยเดี๋ยว โอ้ไทยตูลาวพร้อม อ๋อ อ่าผักชีลาวใส่บ่
ใส่
ใส่กันใส่กันคนละไม้คนละมือ นี่อีกเมนูหนึ่ง อันนี้แม่ใหญ่ทอดปลานิล หอมหอมวันนี้หลายเมนูเลย อ่อมหนูกับทอดปลานิลปลานิลเอียบไป
ต้มปลาทั้งคืนแต่ยัง
เฮ้ย ต้มปลาใช่ไหมน้องแรงแรงกันนี่ ไม่ได้กินเขาเลยเมื่อกี้ นี่เหนียวสับหนูไปแล้ว เอามาตำพริกตำเครื่องกันก่อน สามต่อ สามต่อคุณแม่สามต่อ หล่อใส่เนาะ อีแม่ก็เฮ็ดแซ่บ
ดีดอก
อีแม่ก็เฮ็ดแซ่บต้นตำรับ หล่อใส่เนาะ
แสบมันจะแสบเข้ม
อิหยังอะนะ
เอา
นี่
สิหา
นี่บอกพี่ก็
นี่สิหาอันกระเทียม
กระเทียม ยกขึ้นตรงใดก็บ่แม่นจักถุง
อืม
ใส่บักพริกแห้งตำ ออมแต่ว่าเอาอันนี้มาเฮ็ดลูกโดด ลูกโดดลูกโดด
เอาเกลือมาให้แม่นะ
บ่แม่นโดดแต่ลูกแล้วแม่กระโดด
ของเกลือ
ลอยมาเองอัตโนมัติ <coughs> เกียร์หรือว่าแม่นชูรส ข้างหมอเลยบ่
เดี๋ยวใส่พริกก่อน
จ้ะ บ่ฮู้ ข้างร่างเดียวเลยผม อันนี้มันเสียงดังเลยทอดปลาเนี่ย โอ้ติดเต่าตัวหนึ่ง เอาไม่ไหม้นะ ไม่ทัน <laughs> อากาศหนาวใส่เสื้อกันหนาวเข้าครัว
ทำแบบเลยเถอะ
อืม ตำนานตัวเปลี่ยนหรอ ยาใจคือตำนาน <laughs> ทำไมถึงตำนาน มันบ่หมุน <laughs> ว้าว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  ที่พักนึงครับผักลายนึงเตรียมไว้ ลาว ตูลาวข้างล่างมันผักใส่ เอเล่เลย
พริกอันนี้ก็บ่แซ่บ
มันบ่เผ็ด
อืม
ไม่เผ็ดแรง
แม่ไปตลาดแม่ไปหาซื้อแต่หมู่นี้ล่ะ กินเผ็ดบ่ได้ ผักบ่
โดดคักโดดแน่แท้ เอาละวะ
จัง
มันแม่นโดดธรรมดานั่นหัวซักป้อมหมดเลยเนาะ
ล้างก่อน ยามันหลาย
ปุ่ม โอ้นะ ลูกโดดแม่กระโดดพ่อกระโดด
ทำไม่อยากกัน
อ่า หยอดน้ำเป็นนิดนึง
บ่นิดแล้ว
แต่ไฟไม่เปิด ใส่น้ำลงไปก่อนนิดหน่อยขัวให้แฮม
น้ำแม่ได้อยู่
เอาวันนี้ ได้ปลุกอหย่างมาอีกปลาแหลก
แหละ
<laughs> ของแท้ครับของแท้ เบาได้เบา
อืม
<laughs>
เรามันก็สิแซ่บสิ
โอ้จีเสียบเดียว เฮ้ยหมอกับบ่ทันใจเนาะเอากำลังกวนห่วยๆแล้ว
อู้บักหลายเลย ผักสิหน่อยขึ้นเด้นี่
สอง สองเมนู นี่คืออะไร
ผงแซ่บ
หนึ่ง สองเอ้าตุ๊กปสาม
พอแล้ว
ย้ำนั่นระเบิดได้ร้อยใส่อีก
ผงแซ่บบ่น้อย
<laughs> ย้ำเขาเอาย้ำเขาปิดกล่องอะร้อยใส่อีก
ผงแซ่บเอาส่ำนี้
หนูบ่อันนี้ดอกหนูหนูหน่อยหนูพลอยอยู่
น้ำปลา
ใส่ผักปลา อืมในหอยกระเทียมโรยน่ะ อืม ขั่วจนน้ำมันแห้งกันว่าไหม
แม่น น้ำแห้งก็ก้นคอรอมันจั่งหอม
อ่า เอารอไปเรื่อยๆครับรอก่อนรอก่อน อืม ได้เวลาเอาผักซะแล้วอู้เสียง อืม หายไปแล้วหนู <laughs> ผักมาแทน ผักมายืมพื้นที่ อื
หน่อยเพิ่นเจ้าน้ำให้เผ็ด
ม ใช่อีกวะ
ใส่อีกก็ได้
อืม
แห้ง แห้งโพด อืม
เออ เมื่อกี้ใส่ผักวันนี้ผักใส่
อันนี้ผักใส่
<laughs> ผักใส่ เออเขาเจ้าสงสัยว่าผักใส่คือหยัง มะระขี้นก ยอดมะระขี้นก มันจะออกรสชาติขมๆอำลำเข้ากันครับปันยังเหรอครับครัวหนู
ตัดข้าวพร้อมพุ่นแล้ว
ตัดเข้า หมูหนูหายไปแล้วหนูหายไปในป่าแล้ว <laughs> เดี๋ยวมันก็ยุบลง จากไปคำใดก็ถือแต่แต่ตอนผัก
ฮ้อนจ้ะ ฮ้อนตัว
หาหนูกับบ่พอ
ฮ้อนมือตัว
<laughs> เดี๋ยวหอนแล้วหมอบ่มีหูเนาะ
อายไฟมันถูขึ้นมา
หาหนูอยู่ป่าว่ายากแล้วมาใส่หม้อใส่ถ้วยก็ยังหาหายากอีกอยู่ <laughs> หาในป่าคือกัน รอมันเดือดอีกยกหนึ่งเราตักบิด ให้กินได้แล้ว นี่ปิดแก๊สเรียบร้อยเดี๋ยวไปกินข้าวกันเอาเอามันจีเหี่ยมันนี่หอดหวังวะเหรอ
เอาถ้วยออกมานำ
มันนี่หอดหวังวะเหรอ
ถ้วยมานำใบหนึ่งกับจานใบหนึ่ง
ไปกับจานหนึ่งใบ เนี่ยนี่หาถ้วยยากนะ หลายเนี่ยตาจาน โอ้ปะลงปะเลงปะลงปะเลง เอาเอาทำยังไง พ่อมากินข้าวครับ นี่ อันนี้ทอดปลานิ่น นี่มันปลาเดียกบอง เจียวน้ำปลาครับ ให้ไหลของเฮา อ่อมหนูอ่อมหนู หนูน้อยในดงผัก
อืม ไผว่ามีแต่หนูตัวนี้
พ่อกำลังเดินมาแล้ว จะไปดึงเก้าอี้ออกเลยแล้วหลงนั่งเลย <laughs> ปีนรองละงังเลย ปลาที่ตอนหนูอีหลีปะดะ อีหลีเลย มาเด้อครับบัดนี้มากินข้าวนำกัน